Blacksmith
สวัสดีครับ ผมพ่อมารีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Cabal นะครับ คาราบาวสองนะครับ เอ่อ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการ craft นะฮะ ของการ craft ของ ทีแรกผมไม่ได้สนใจหรอก แต่ว่า เอ่อ พอดี quest หลักนะฮะ quest หลักก็คือ quest นี้นะครับ มันให้เอาวัตถุดิบในการ craft มาส่งนะครับ เพื่อที่จะ ผ่าน quest แล้วก็เดินเนื้อเรื่องต่อไปก็เลยเออเราต้อง craft แล้ววะถึงเวลาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนจะไป craft ของเรามาเรียนรู้วิธีการบดของก่อนนะฮะ
항상 같이 있 는 창과 광대 처럼
การบดของนี่จะบดได้ตั้งแต่ไอเทมสีเขียวขึ้นไปนะครับ
나와 할 몸은 천 생연 분이지.
ก็คือไอเทมอย่างนี้นะฮะ อันแบบนี้เอ่อสีขาวนี้บดไม่ได้นะฮะ โยนร้านอย่างเดียว ก็บดแล้วนะฮะ มันจะได้ อ๋อเดี๋ยว คำสั่งนี้นะฮะ
원하는 무기가 있나?
extract item นะฮะ
말해 보게.
ก็ใส่ของลงไปคลิกขวานะครับ
방어 구? 그것도 물론 준비되어 있지.
พอบดปุ๊บ มันก็จะสุ่มว่าจะบดได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะฮะ
할몸이 없 으면 좋아하는 게 아니 야.
อันนี้ก็ normal นี่ก็คือได้ระดับกากๆมาตรฐานของมันนะฮะ ปึ๊บนะเราได้อันนี้มาสองชิ้นนะครับ รับในกระเป๋าก็ใส่กระเป๋ามานี้นะครับ ได้มาสองอัน ก็พวกนี้จำเป็นต้องใช้ตลอดนะฮะในการคราฟก็ใครมีของเขียวก็ถ้าไม่ได้ร้อนเงินก็ไม่ต้องเอาไปขายนะฮะ เอามาบดแล้วก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าในตลาดก็ค่อนข้างจะ ไม่พอกับความต้องการ จริงๆก็มีแหละ แต่ว่ามันก็แพงบ้างถูกบ้างนะฮะ แล้วแต่คนบดมาขายหรือเปล่า ซึ่งช่วงนี้เขาบ้าเวลกันนะฮะ คนก็บดมาขายน้อย เราก็ควรจะบดเองนะครับ จากนั้นนะครับ เอ่อ มันจะมี quest ถ้าเพื่อนๆเคยผ่านเวลสิบมาแล้วนะฮะ มัน craft ได้ตั้งแต่เลเวลสิบนะครับ มันจะมี quest ให้ไปที่ เอ่อ เกาะอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะ คาน่าไอแลนด์นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไป อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ไปนะฮะก็ warp ที่คนนะครับ warp ไปที่อื่นนะฮะ
어 서 오십 시오. 어디로 모 실까? 이왕 이면 다녀오 는 길에 내 여자친구도 좀 찾 아다 줘.
อันนี้ครับ คาน่าไอแลนด์นะฮะ ก็ไป คาน่าไอแลนด์นี่เป็นจุดศูนย์กลางของการ craft นะฮะ craft ต้องมา craft ที่นี่ที่เดียวนะฮะ ไม่สามารถจะไป ยืน craft หล่อๆที่อื่นได้นะครับ พวกที่ craft ของก็จะมาสุมหัวกันตรงนี้นะครับ อุ้ย โคตรจะ lag นะครับ โอเค พอมาถึงเราก็จะส่ง quest ก่อน
고원에서 지내는 것.
นะครับ quest จะให้ไปคุยนะครับกับ สี่ผู้เฒ่านะฮะแห่งเกาะก็จะเป็น สี่คนนี้ก็จะเป็น master ของแต่ละอาชีพในการ craft นะฮะ จะมีทั้งหมดสี่ master สามารถเลือกได้ อาชีพเดียวนะครับ เริ่มแรกก็จะคุยทั้งหมดก่อน
한 손엔 망 치, 한 손엔
ตัวนี้จะเป็น blacksmith นะครับ blacksmith นี่จะ craft ของ สำหรับอาชีพ เอ่อ Force Shield นะครับ กับ warrior นะครับ ตัวละสองอาชีพครับ ที่จะ craft ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ
기다려 봐. 내 가
ก็ดูครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ engineering นะฮะ ของ Force Breaker นะครับ กับ Force Archer นะครับ Force Blader กับ Force Archer นะ
자,
ก็
무엇이 필요하신가요?
ก็กดคุยกับเขาไปก่อนนะครับ แหลกนะฮะ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ขึ้นแดงทุก channel เลย แล้วก็มาที่ Tailoring นะฮะ Tailoring นี่ผมไม่รู้ craft อะไร ต้องคุยกับมันดู
재봉이 생각보다
Tailoring นี่ craft ของ Priest กับ Wizard นะครับ
남편이 없 었으면 아마 내 가게를 차릴 수 없었을
โอเค ในที่นี้ผมเป็น Archer เดี๋ยวผมกลับไปเรียนกับ Engineer แต่ว่าคุยให้จบก่อน
아이, 귀찮.
เอ่อสำหรับตัวนี้นะฮะ เป็นเอ่อ Alchemy นะฮะ Alchemist Alchemy ของเรานี่แหละนะครับ ทำยานะครับ ทำยา ดูแล้วตัวนี้น่าจะรวยสุดนะฮะ เพราะว่ายานี่ขายได้ทุกอาชีพ แต่ว่าผมเลือกทำอาชีพตัวเองดีกว่าเนาะ เผื่อจะมีอะไรเด็ดๆในอนาคตนะครับ
고원 에 서 지내는 것 이
กลับมาส่ง quest นะฮะ quest ก็จะให้รางวัลเป็นหนังสือ skill book ของเรานะครับ ถ้าใครไม่ได้รับหรือว่ารับแล้วไม่ได้เรียนแล้วเอาไปลบทิ้งแล้วก็สามารถไปซื้อที่ NPC Master อาชีพของคุณได้นะครับ อาชีพที่คุณเลือก ในที่นี้ผมเลือก Engineer รับมาปุ๊บกดเรียนเลยนะฮะ นี่ครับ ก็จะขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้กด P นะครับ กด P เรียกขึ้นมาได้นะครับ คุยอีกนะฮะ
여기서 만나는
อีก quest หนึ่งนะครับ เอ่อ ทีนี้ให้เราไปไหนต่อ quest จะให้เราไปเอ่อไปคุยกับคนงานนะฮะ คนงานนี่คือคนที่จะหาวัตถุดิบมาให้เรา craft นะครับ นอกจากเราจะบดมาเองแล้วเรายังสามารถใช้คนงานไปหาได้ด้วยนะครับ ก็วิ่งไปคุยกับคนงาน คนงานก็จะมีอยู่สี่ที่นะฮะ สี่ที่ตามสี่อาชีพที่ผมบอก ของผมก็เป็น Engineer ก็มาที่คนงานของ Engineer นะฮะ เอ่อ ลองคุยกับเขาดูนะครับ อ่า ก็จะได้หนังสือสำหรับสั่งคนงานมากดเรียนนะครับ เช่นกันครับ ถ้าไม่ได้รับหรือว่ารับแล้วทำหายก็สามารถมาซื้อที่ master ได้เหมือนกันนะครับหนังสือตัวนี้
아닙니 다. 두 번 다 시 실수하지 않는 신중함을 배웠 죠.
ก็คลิกตรงนี้ครับ สร้างไอเทม ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ
이 만하면 후회는 없습 니다.
หลังจากนั้นก็ดูว่าเรามีรายการอะไรที่ทำได้บ้างนะครับ ของผมก็ตอนนี้เริ่มเรียนทำได้อย่างเดียวนะฮะ ก็คือก็สั่งให้มันทำไปนะครับ มันจะมีเวลาบอกนะครับ อันนี้ สิบ เม็ดนะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการทำนะครับ แล้วก็เสียเงิน สองร้อย สองร้อย บาท สองร้อย เอ แอล แซด นะฮะ ในการทำ แล้วก็ได้ ยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี ก็จะมีบอกนะครับ แต่ส่วนมากแรกๆก็จะเป็น สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็สั่งให้ทำ สามารถกดให้ทำเร็จสำเร็จได้เลยโดยกดตรงนี้ครับ แต่จะเสีย เอ่อ เสียไอเทมตัวนี้ครับ มันชื่อ Force Crystal เลยสักอย่างนี่แหละ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำนะ อีก สอง ชั่วโมงถึงจะได้นะครับ พอทำบ่อยๆนะฮะ
그러니 까
ไอ
예,
เอ่อ เลเวลมันก็จะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
어떤 일로 오셨죠?
ก็จะทำของที่สูงกว่านี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่าเราต้องกลับมารับของแล้วก็สั่งคนงานให้ผลิตทุกสองชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วผมไม่วาร์ปดีกว่านะ มันโหลดจอใหม่ เอ่อ ต่อไป quest ก็จะให้กลับไป craft ของส่ง NPC นะฮะ ในการ craft นะฮะ เราต้องไปคลิกที่แท่น craft นะฮะ
기다려봐. 내가 당신 가운 안에 칵테일 드레 스.
อันนี้ก็จะมีหนังสือขายเนาะ
이거 보여줄 수 없어서
skill ก็จะสามารถเพิ่มระดับขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับมีตั้งแต่
예 쁜 데.
Medium Essence Engineer Weapon นะฮะ Engineer Equipment ก็คือทำแล้วมันจะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันไหนที่มันไม่แดงก็ซื้อมาเรียนนะครับ แล้วก็ craft ต่อๆไป อันนี้คือหน้าต่าง craft นะครับ หน้าต่าง craft ก็คือเวลาจะ craft ต้องกดกับแท่น craft อันนี้นะครับ ไม่สามารถกดข้างนอกได้นะครับ ข้างนอกนี่คือกดดูได้เฉยๆแต่ craft ไม่ได้นะฮะ ของที่จะให้ทำส่งก็จะเป็น Processed นะฮะ Lippy Stone นะฮะ แล้วก็อันนี้คือหินที่เอาไว้เร่งให้ให้ขุดแร่เสร็จเร็วๆ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ผมมีแค่ห้าเม็ด ห้าเม็ดนี้ผมได้มาจากการตีบอสเวิลด์นะ อันนี้ก็ อ๋อ แล้วก็มันก็จะมี drop กับมอน monster ธรรมดาด้วย แต่ว่า drop น้อยนะครับ อันนี้ข้ามไปก่อน มากลับมาที่ตรงนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้คือที่เราสามารถทำได้ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เวลแรกๆ ก็จะมีอาวุธเวลต่ำๆอยู่นะฮะ เราต้องทำไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำเลเวลสูงๆนะครับ ก็จะทำอันนี้ไปส่งนะฮะ คือเหมือนจะค้างหรือเปล่า ยกเลิกทำใหม่ มันจะ
โอ้ยหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
มันจะมีคนแย่งคลิป
คือระหว่างอันเนี้ยที่เราสั่งมันหาของอ่ะเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นคนงานออโต้ไง สองชั่วโมงนะไม่ใช่หนึ่ง
นั่นแหละเกือบเกือบสองชั่วโมง
โอเคนะครับ เสร็จแล้ว มันให้ทำสองชิ้นนะครับ ผม ผมมีแร่ชิ้นเดียว <laughs> โอเค ผมขาด Lippy Steam อันนึงนะครับ ทำไม่ได้นะฮะ Lippy Steam เดี๋ยวผมไปลอง ลองดู ก็จะมีโกดังกับตลาดอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ใครที่ขาดแร่ก็สามารถไปเก็บหยิบในโกดังได้ หรือถ้าไม่มีก็แวะดูที่กระดานตลาดได้นะครับ เอ่อ การคราฟนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นการหาแร่นะครับ ผมขาดลิปปี้ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูว่าจะมีไหมในตลาด ลิปปี้ โอเคครับ ลิปปี้มีนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมจะซื้อมาแค่ อันเดียวก่อนนะฮะ ทำส่ง quest ก่อน อลังการยิ่งใหญ่ คุณได้ลิปปี้มาแล้ว เอาเลยนี่ <laughs> นี่ผมไม่ได้ซื้ออัน ผมซื้ออันที่ craft แล้วมาเลยนี่มา <laughs> มันก็ไม่ต้อง craft แล้วนะครับ ก็กลับไปส่ง quest ก็เป็นอันว่าจบ quest ในการ craft นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็ดู แล้วก็ทำ อันที่ว่ามันใช้ต้นทุนถูกๆ ทำแล้วคุ้มที่สุดอะครับ แล้วก็ทำมาส่ง ทำเรื่อยๆนะฮะ เก็บแต้มเพื่อไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ทำของเลเวลสูงๆ ผมก็จะเก็บจนสามารถทำไอ้สองอย่างนี้มาส่ง quest ได้นะฮะ ก็คือ Varying Essence ระดับมันเป็นระดับ Medium นะฮะ แล้วก็ Shadow Essence ระดับ Medium เหมือนกันนะครับ ก็ทำจนกว่าจะส่ง quest ได้นะครับ หรือใครที่อยาก จะเดินทางในวิถีการ craft แล้วก็ทำไอเทมโคตรพ่อโคตรแม่พระเจ้าอะไรก็สามารถจะ เก็บแต้มทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้บอกไว้ก่อนครับ เปลืองเงินและเสียเวลาแน่นอนนะฮะ แต่ผลตอบแทนก็จะอยู่ติดกับตัวละครเราไปตลอดนะครับ โอเคครับ เป็นนั้นว่า สำเร็จลุล่วงบรรลุวิชานะฮะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ